กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะของคุณแก้ว นามสมมุติขอรับ
สวัสดีครับ ผมจะมาสรุปหัวข้อธรรม การสอนธรรมผิดมีโทษเช่นไร ในปัจจุบันนี้ เรามักจะพบเห็นผู้ประกาศธรรม เผยแพร่ธรรมจำนวนมากมาย ผู้ที่จะสอนธรรมให้แก่บุคคลอื่นๆ จึงจำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องได้รับการฝึกฝนตน ให้รู้ตื่นรู้แจ้ง เข้าใจความหมายของธรรมอย่างลึกซึ้ง ให้แตกฉาน และให้ละเอียดถูกต้อง และพิจารณาให้รอบคอบ อย่างถี่ถ้วนให้มาก มิฉะนั้นแล้ว ถ้าบุคคลทั้งหลาย ไม่รู้ไม่เข้าใจในธรรมอย่างแจ่มแจ้ง ไปชี้ธรรมในสิ่งที่ตนไม่รู้ตามความเป็นจริง เป็นเหตุให้ผู้อื่นหลงทาง เสียเวลา ไปผิดทาง เกิดความเสียหายต่างๆได้ การที่รู้ผิดเข้าใจผิด ไม่ตรงต่อสัจธรรมต่อคำสอนของพระพุทธองค์ เท่ากับเป็นการประมาทต่อหลักธรรมที่ถูกต้อง ประมาทต่อองค์พระเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ให้กับตนเองยิ่งเผยแพร่ออกไปมากเท่าไหร่ วิบากกรรมก็จะมากขึ้นเป็นเงาตามตัว และความไม่รู้แจ้งในธรรม สอนไปผิดๆ เป็นการสร้างเวรกรรมให้ผู้อื่น เพราะผู้อื่นจะนำคำสอนของเราไปสอนผู้อื่น ให้ลุ่มหลงในคำสอนที่ผิดๆ ยิ่งสอนให้คนอื่นหลงเท่าไหร่ตนเองก็จะหลงมากกว่าผู้อื่นหลายเท่า เพราะต้องแบกความรับผิดทั้งหมดที่ผู้อื่นได้สอนให้กับบุคคลจำนวนมาก ผู้หลงทางทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือผู้ถูกสอน ก็จะประพฤติปฏิบัติผิดทางกายวาจาใจในทางที่ผิด คือจะคิดผิด พูดผิด ทำผิด จะเสียเวลาแม้ว่าจะปฏิบัติมาเป็นเวลายาวนานสืบต่อต่อไป ก็จะทำผิดอยู่ดี โอกาสที่จะสำเร็จบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลก็ยาก เว้นแต่จะกลับตัวกลับใจ จะรู้ตัวเข้าใจว่าหลงผิด พร้อมที่จะปฏิบัติใหม่ให้ถูกต้อง ตามคำสอนขององค์ตถาคต แต่ในทางตรงข้าม บุคคลทั้งหลายรู้แจ้งเห็นจริงในความถูกต้องดีงามแห่งธรรม มีปัญญาตื่นรู้ สว่างไสว ชี้ทางผู้อื่นถูกต้องตามหลักธรรม ก็จะนำพาให้แสงสว่างแก่ดวงจิตผู้อื่นๆ และผู้อื่นได้นำไปสอนต่อผู้อื่นๆอีก ความสว่างไสวก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งธรรมนั้นได้แสดงที่ใดแล้วให้แก่บุคคลใด ความสว่างไสวก็จะสว่างไปทุกทิศทุกทาง ตามสถานที่ต่างๆ แห่งธรรมที่ได้แสดงไปนั้น รวมถึงบุคคลที่นั่นก็ย่อมได้รับแสงสว่างไปด้วย ความสว่างไสวมากมาย อันมิประมาณนี้ก็จะย้อนกลับบุคคลที่เป็นต้นบุญ ต้นบารมี ให้มีพลังบุญเจิดจ้ามากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม และยิ่งแตกฉานตื่นรู้ในธรรมมากๆยิ่งขึ้นไป ด้วยพลังบุญ ส่งผลให้บุคคลทั้งหลาย ได้รับความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป จนได้รับความสำเร็จเป็นพระโสดาบันที่แท้จริง พระสกิทาคามีที่แท้จริง พระอนาคามีที่แท้จริง และพระอรหันต์ที่แท้จริง และความหลุดพ้นที่เที่ยงแท้ในที่สุด ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ขอบคุณมากครับ
ขอบุญกุศลจากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่คุณแก้ว นามสมมุติด้วยเทอญ